สวัสดีค่ะ พบกับรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ พบกับวิทยากรประจำรายการนะคะ อาจารย์สมบัติวงศ์กำแหงโฆษกสภาทนายความจะมาไขข้อข้องใจทางด้านปัญหากฎหมายนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ มีปัญหาต้องการสอบถาม สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ห้า เก้า หก ถึง เจ็ด เลยนะคะ โทรมาตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยนะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเที่ยงเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มีหลายๆประเด็นเลยนะคะ ที่ให้อาจารย์
เป็นเรื่อง เรื่องร้อนๆ
เรื่องร้อนๆนะ เราต้องหยิบประเด็นร้อนๆเนี่ยมาพูดคุยกันในทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ
จริงก็เป็นช่วงที่น่าระมัดระวังนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนด้วย
อืมเพราะ ใช่นะคะ ก็เลยทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ย
เอ่อ
เรียกว่าหลายๆที่เลยนะคะ
อืม
อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาตั้งแต่รัฐสภาเลยดีนะ
ครับ ครับ
ไม่ไม่เยอะนะคะไฟฟ้าแค่ลัดวงจรแล้วก็พอดีก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะ
อืม อืม จริงๆมันเริ่มมาจากตอนเหนือนั่นนะครับ
อืม อืมที่ไฟไหม้
อากาศที่มีฝุ่นควันเยอะแยะไปหมดภาคภาคเหนือเชียงใหม่ใช่ไหมฮะตอนนี้ป่วยกันเยอะเลย
ค่ะ อืมเชียงใหม่ ค่ะ เชียงใหม่เชียงราย
ความร้อนเริ่มเริ่มลงมา
ค่ะ
ไล่ลงมาเรื่อยๆ
ไล่ลงมาถึงกรุงเทพมหานคร
ถึงกรุงเทพแล้วนะครับ
เลยนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ เมื่อวันเสาร์เองตรงแถวฟิโก้
<laughs> ครับ
ตรงแถวย่านอโศกเอง
อืม อืม
อันนี้แหละหนักเลยทีเดียวค่ะอาจารย์
ครับ
จากไฟลัดวงจรชั้นเจ็ดขยายลุกลามไปถึงชั้นแปดเก้าสิบ
อ่า ครับ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
ครับ
ตอนนี้กลายเป็นพื้นที่ควบคุมไปแล้ว
พื้นที่ควบคุมคือห้ามออก
อืม ห้ามไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคนติดอยู่ข้างในห้ามออกนะคะ
อ๋อ
<laughs> นะคะ แต่ว่าคือควบคุมให้คนเข้าไปในอาคาร
<laughs>
เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าโครงสร้างมันเป็นยังไง
คือ มันมันเป็นพื้นที่ที่ที่เกิดความเสียหาย
ค่ะ
เกิดจากอัคคีภัยใช่ไหมฮะไฟไหม้ตึกจากชั้นไหนถึงชั้นไหน
อืม จากเจ็ดถึงสิบสามเลยค่ะ
เจ็ดถึงสิบสาม ว่ากันไปตั้งกี่ชั้น
อืม
เจ็ด แปดเก้า
ค่ะ
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม หก ชั้นนะครับ
หกชั้นเลยทีเดียว
ดูจากภาพข่าว โอ้โห น่ากลัวมาก น่ากลัวมากไฟแดงฉานกันไปหมดเลย
อืมนะคะ อืม
นี่คนที่อยู่ในตึกนี่ก็ลงมาข้างล่างหมด
ค่ะ
ไม่ทราบเก็บของกันทันหรือเปล่าไม่รู้ แต่เห็นกระดาษปลิวว่อนออกจากตึกกันเยอะไปหมดนะครับ
อืมใช่ ค่ะ
นี่ในส่วนในส่วนบริเวณชั้นล่างๆลงมาทั้งหมดเนี่ยจากการฉีดน้ำน้ำก็คงไหลลงมาโดยธรรมชาติใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ฉีดน้ำไหลลงมาข้างล่าง ก็อาจจะทำให้ออฟฟิศที่อยู่ข้างในเนี่ยได้รับความเสียหายกันบ้าง
ค่ะ
ที่เพื่อความปลอดภัยสักครู่ที่บอกควบคุม
ค่ะ
ไม่ใช่คนอยู่ข้างในแล้วคุมให้ออกนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าเขาจะติดเขตตรงนี้เป็นเขตอันตราย
อืม
ควบคุมกทมโดยผอ.เขตเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไปติดประกาศว่าเป็นเขตควบคุมห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปนะครับ
อืม
แล้วก็ให้ทางวิศวกรเข้าไปตรวจสอบโครงสร้างอาคารต่างๆก็คงต้องรอผลนะครับว่าผลจะเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
โครงสร้างจะใช้กันได้หรือไม่เบื้องต้นขณะนี้ข่าวออกมาปรากฏว่าให้บอกว่าโครงสร้างไม่กระทบใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ใช่นะคะ
แต่จะต้องมีการไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขในส่วนที่ที่เป็นปัญหา
ใช่ แต่ตอนนี้มันเป็นปัญหาคือตรงตึกฟิโก้เองเนี่ยมันก็มีพวกสำนักงาน
ครับ
พวกร้านเช่า
อืม
ร้านค้าต่างๆแต่ตอนนี้สิ
อืม ครับ
ไม่ได้เป็นคนทำให้เพลิงไหม้นะ แต่ต้องรับผลตรงนี้ไปด้วย
อืม ก็
นะคะ
จริงๆแล้วพอน้ำฉีดขึ้นข้างบนมันก็ต้องลงมาข้างล่าง
อืมโดน
เป็นเป็นธรรมธรรมดานะครับนั่นความเสียหายก็ต้องได้ได้รับกันบ้าง
ค่ะ
แต่ดูจากภาพแล้วโอ้โหดูเพลิงนี่น่ากลัวนะน่ากลัวกลัวว่ามันจะเสียหายมากกว่านี้
ใช่นะคะ ค่ะ
เกรงด้วยซ้ำไปในขณะที่เห็นภาพข่าวเกรงว่า ถ้าโครงสร้างมันเกิดชำรุดขึ้นมา
อืมอันนี้แหละ
แล้วมันทรุดมันถล่มเนี่ย
ค่ะ
ตรงนั้นตรงนั้นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่จะหนักกว่านี้เยอะ
เสียหายหนักแน่ๆ นะคะตรงนี้อาจารย์คะเราสามารถแบ่งเป็นประเด็นหลายๆประเด็นเลยนะ อย่างเรื่องของไฟไหม้เองเนี่ยเขาบอกว่าที่มันลุกลามแบบนี้ เพราะว่าทางเข้าเนี่ยมันเข้าลำบากและตึกเนี่ยสร้างผิดเหมือนผิดผิดรูปหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็มีสายไฟฟ้าเนี่ยระโยงระยางด้วย
อืม เอาเป็นว่าสร้างสร้างผิดรูปผิดแบบหรือเปล่าเนี่ย
นะคะ อืมค่ะ
มันต้องย้อนกลับไปดูแบบนะครับตกลงแบบที่ออกมานี่ถูกต้องตรงตามกฎหมายกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้หรือเปล่าแล้วก็การก่อสร้างอาคารสูงพรบควบคุมอาคารต่างๆที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มีกำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะต้องมีมาตรฐานอย่างโน้นอย่างนี้นะครับโครงสร้างต้องออกมาเป็นแบบไหนอย่างไรมีพื้นที่ใช้สอยส่วนกลางเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
มีระบบความปลอดภัยเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
แบบต่างๆที่เขียนแบบออกมาโดยโดย
ค่ะ
สถาปนิกเนี่ยส่งเข้าไปขออนุญาตจากทางเจ้าหน้าที่
อืม ค่ะ
จากทางเขตนะครับ
แต่แล้วแต่เขตอืม
ก็เมื่อตรวจสอบเข้าไปแล้วถ้าโครงสร้างออกแบบตามมาตรฐานได้รับอนุญาตถูกต้องก็ถือว่าแบบนี้ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ อืม
คือถ้าไม่ได้รับอนุญาตให้ให้ปลูกสร้างเนี่ยมันจะไม่สามารถปลูกสร้างได้ในเขตยิ่งยิ่งในกทมเนี่ย
ค่ะ อืม ยิ่งในพื้นที่แบบนี้ด้วยนะ แถวย่านอโศก
ครับไม่ได้แน่นอนถูกต้องเพราะฉะนั้นการอนุญาตเนี่ยในเบื้องต้นก็คงต้องดูว่าการอนุญาตถูกต้อง
นะคะอืม ค่ะ
แบบก็ถูกต้อง
อืม
ประเด็นที่เดินถัดมาก็คือการก่อสร้างเนี่ยทำตามแบบอย่างครบถ้วนตามที่ขออนุญาตหรือไม่
อืม อื
เอาตั้งแต่สิ่งที่มองไม่เห็นนะฮะฐานรากอาคารเหล็กเส้น
ม ค่ะ อืม
ประกอบกันขึ้นมาเป็นโครงสร้างอาคารภายนอกที่เราเห็นอย่างนี้เนี่ยทุกอย่างครบถ้วนไหม
ค่ะ อืม
ถ้าได้มาตรฐานตามนั้นจริงเข้าใจว่าการออกแบบนี้จะเผื่อเรื่องเหตุต่างๆไว้เรียบร้อยทั้งแผ่นดินไหวทั้งเรื่องอัคคีภัย
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ต้องมีหมดนะครับ
อืม ค่ะ
เมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ย ทางเจ้าที่คงต้องเข้าไปตรวจสอบ
อืม ต้องมาตรวจตรวจสอบว่าตามแบบตามที่สร้างไปใช้วัสดุถูกต้องหรือเปล่าตามแบบที่ได้ออกแบบไว้หรือเปล่าตรงนี้แหละถ้าไม่เป็นไปตามแบบก็ถือว่าผิดด้วย
แต่ อืม ครับ ครับ ใช่ใช่ ตรงนี้มีความผิดครับ
ค่ะอืม
ถ้าถ้าไม่ตรงนะฮะถือว่ามีความผิดคนที่ก่อสร้างคนที่เป็นเจ้าของอาคารคงต้องรับผิดชอบมีโทษทางอาญาด้วยนะครับมีทั้งจำคุกและปรับอันนี้ก็ต้องไปว่ากล่าวกันตามกฎหมาย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่ขณะนี้เท่าที่ปรากฏเป็นข่าวออกมานี่คือคือไม่มีประเด็นพวกนี้
ค่ะ อืม
ยังไม่มีประเด็นว่าก่อสร้างผิดแบบนะครับ
ค่ะ
คือถ้าก่อสร้างผิดแบบเนี่ยนอกจาก
แล้วไอ้
จะไม่สามารถ ใช้อาคารต่อไปได้ต้องทุบด้วยนะครับ
อืมต้องทุบทิ้งเลย
ทุบทิ้งให้ได้ตามแบบเหลือตามแบบอย่างที่เป็นข่าวกันเนี่ยเราขออนุมัติก่อสร้างตึกแถว
อื มค่ะ
สี่ชั้น แต่ปรากฏว่าไปต่อเติมเป็นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นลองไปดูสิครับแถวในเมืองนี่มีเยอะแยะมากมายไปหมดเลย
อืม ค่ะ อืม อืม แบบนี้ถ้าตรวจพบนี่ทุบหมด
ตรวจพบทุบหมด
อืม
ทุบหมดฮะทุบส่วนที่ที่เกินทีนี้ไอ้ส่วนที่ไปต่อเติมเกินถ้ากระทบกับโครงสร้างข้างล่างทำให้แตกร้าวเสียหายและไม่มีความปลอดภัยทุบทั้งตึกนะครับ
นะคะ ค่ะ อืม แล้วที่เขาบอกว่าไอ้สายไฟฟ้ามันระโยงระยางเกินไปทำให้พนักงานดับเพลิงเนี่ยเข้าไปสกัดกั้นเพลิงเนี่ยได้ช้าค่ะ ตรงนี้ทางสายกันสายที่เขาไประโยงระยางอยู่แถวตึกเนี่ยค่ะ ผิดไหมคะอาจารย์
สายสายสายจากอะไร
สายจากพวกไฟฟ้าค่ะ
จากการไฟฟ้าเนี่ยจากภาพนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยเห็นไหมคะเห็นภาพไหมคะอาจารย์โหระโยงระยาง
ตรงตรงนี้ต้องกลายเป็นว่า
ค่ะ
การวางผังเมืองของเราเป็นอย่างไรนะครับระบบสาธารณูปโภคของเราเป็นอย่างไร
อืม ค่ะ
หลายประเทศก็บอกว่าถ้างั้นเอาลงใต้ดิน
ค่ะ
ซึ่งโครงการของกรุงเทพมหานครเองเท่าที่ประชาสัมพันธ์ออกมารับจากสื่อต่างๆนะครับก็บอกว่าโครงการบางพื้นที่ก็จะปรับสายไฟให้ไปอยู่ใต้ดิน
อืม ค่ะ
ทีนี้ตรงนี้ถ้าถ้ามันใช้เพื่อประโยชน์สาธารณูปโภคซึ่งปกติก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครก็จะไปบอกว่าการไฟฟ้าผิดก็คงไม่ได้
อืม ค่ะ
แต่ถ้า ไม่มีการวางแผนขาดการวางแผนอะไรต่างๆความรับผิดชอบของผู้บริหารนั่นแหละครับ
อืม
มันก็จะย้อนกลับไป
ค่ะ
คล้ายกับที่เราคุยประเด็นเรื่องน้ำ
อืม
ถ้าคุณคุณบริหารไม่ดีการจัดการไม่ดีก็ต้องต้องรับผิดชอบในตำแหน่งหน้าที่ของคุณรับผิดชอบไป
ค่ะ อืมค่ะ อืม
แต่ว่าไอ้การทำอย่างนี้เนี่ยถ้าไปตามตามสภาพเดิมที่ที่มันเป็นอยู่เนี่ยจะไปบอกว่าเหตุไฟไหม้ครั้งนี้เกิดจาก
ค่ะ
การที่รถดับเพลิงไม่สามารถเข้าไปดับเพลิงได้เนื่องจากสายไฟฟ้าระยงระยาง
อืม มันไม่ใช่แล้ว
มันมันคงไม่ใช่แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องคิดต่อครับว่าผังเมืองที่วางไว้แบบนี้ระบบสาธารณูปโภคที่วางไว้แบบนี้ในอนาคตจะปรับปรุงอย่างไรหรือไม่
อื มนะคะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นวันวันนี้ไฟฟ้าเข้าไปดับก็ลำบากสายไฟอย่างนี้เกิดอันตรายด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่นะคะ
และคนที่เข้าไปดับเพลิงเนี่ยถ้าเผื่อเกิดไปโดนสายไฟฟ้าขึ้นมาก็จะมีอันตรายขึ้นไปอีก
ค่ะ
ในขณะเกิดเหตุเข้าใจว่าคงตัดไฟทั้งระบบทั้งไฟฟ้าทั้งอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับก็ฉีดน้ำเข้าไป
อืม ค่ะ
ทีนี้ไอ้ตัวตัวสายไฟถ้าเมื่อกี้บอกว่านอกอาคารก็ก็เป็นประเด็นหนึ่งในอาคารนี่มีเกะกะไหมทำตามแบบไหมก็ก็ไม่ได้ปรากฏนะครับว่า
อืม อื ม ค่ะ อันนี้ไม่ปรากฏ
มีการวางระยงระยางแล้วเข้าไปไม่ได้อยู่ในอาคารยังไงมันโดนไฟไหม้อยู่แล้วน้ำนี่มันฉีดจากนอกอาคารเข้าไป
ค่ะ อืม ใช่นะคะ
นะครับก็ภายในคงไม่น่ามีปัญหาอะไร
อืม นะคะ อันนี้เราเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของโครงสร้างของแบบของไฟฟ้าของสายไฟฟ้า
ครับ
เราไปดูภายในอาคารกันบ้างผู้เช่าต่างๆค่ะจะไปเรียกร้องความเสียหายค่าเสียหายจากใครตัวเองไม่ได้คนกระทำสักหน่อยค่ะ
ใช่ครับ อืม ครับ โครงสร้างโครงสร้างยังไม่หมดนะฮะโครงสร้างเนี่ยพอขยับเข้าไปในอาคาร
อืม อ๋อมีโครงสร้างอีก
มีอีกตัวหนึ่งที่ที่เป็นประเด็นกันทุกวันนี้ก็คือตัวอุปกรณ์ฉุกเฉินในกรณีที่
ค่ะ อืม พวกถังดับเพลิงเหรอคะ
เกิดเกิดไฟไหม้ใช่ครับ
ทางออกฉุกเฉิน
ทางออกฉุกเฉินพอไหมอันนี้อันนี้มาตรฐานก็น่าน่าจะมีช่องทางติดความปลอดภัยแค่ไหนอย่างไรตามมาตรฐานมีหรือไม่นะครับ
อืม ค่ะ อืม
ตัวที่เราเราพูดเป็นประเด็นกันว่าสปริงเกิล
ค่ะ
ไอตัวที่ฉีดน้ำดับเพลิงกรณีที่เกิดควันขึ้นมาไอตัวรับควันตัวฉีดน้ำเนี่ย
อื ม ค่ะ อืม อืม
ตรงนี้ต้องมีติดตั้งทุกอาคารหรือไม่อย่างไร
อืมค่ะ
ในในการก่อสร้างอาคารในสมัยก่อนอาจจะไม่ได้กำหนดตรงนี้เป็นมาตรฐาน แต่ปัจจุบันนี้กำหนดแล้วนะครับว่าจะต้องมีที่ไอ้ตรงตรงมีเนี่ยมันน่าคิดไหมครับว่าไอ้สปริงเกิลที่มีอยู่ในอาคารต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
รวมทั้งอาคารเนชั่นวันนี้บอกบอกบอกว่ามี
มันใช้ได้จริงหรือเปล่า ค่ะ
มันจะซ้อมกันยังไง มันจะทดสอบกันอย่างไร
อืม มันซ้อมไม่ได้สิคะ
แล้วมีการทดสอบไหมนั่นนะครับ
อืม เพราะว่าอย่างเวลาท่านอย่างเนชั่นเองเนี่ยอุปกรณ์พวกเครื่องเทคนิคพวกคอมพิวเตอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะจะไปซ้อมกันยังไงจะไปยกออกแล้วค่อยยกเข้ามันก็ทำไม่ได้นะคะอาจารย์
ครับ อืม นั่นแหละทีนี้ที่ปัญหาว่าถ้าอย่างนั้นนอกจากมาตรฐานบอกต้องติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องคิดต่อก็คือ
อืม ค่ะ
คนที่ออกกฎระเบียบมาตรฐาน กฎหมายบอกว่าถ้าไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมีโทษทางอาญาอะไรต่างๆนี่ตรงนี้ออกมาแล้ว
อืม
แต่ไอ้รายละเอียดที่ลงไปในในแง่ของการควบคุมเพื่อความปลอดภัยที่แท้จริงเนี่ยในทางผู้ปฏิบัติออกกฎระเบียบครบถ้วนไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วการทดสอบตรงนี้ทาง